วันๆเธอคิดจะนอนบ้างไหมดาริน
สอบเลยค่ะสอบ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 
ก่อนหน้านี้ก็หยุมกับชงฉี
อย่าตีกันค่ะ
หยุมกันอยู่นานก็น่าจะเหนื่อยกันแล้วล่ะ วิ่งไล่กันไม่หยุดเลย นี่คือสภาพของพี่ๆลุงถั่วนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะนอนเก่งอยู่แล้ว
พี่
เออฝันว่ามีคนนินทาเว้ย
ส่วนชงฉีกับมิก้าก็คือหลับปุ๋ยเลย นอนกันสบายใจแต่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่ง
เถิบ
รุ่นนี้ไม่รู้ใส่แบตมากี่ก้อนแต่แบตไม่หมดสักที
เออเอ็งเล่นอะไรของเอ็งวะไอ้หนูไหนเขาป้าป่าดูหน่อยสิจ๊ะเอ้ยเอ้ยเออคิดคิดคิดก่อนเขาเล่นกันยังไงล่ะก็แต่หรือว่าเล่นอย่างนี้เลยเด็กเฮ้ยสนุกดีไหมก็ได้เอ้ยเออมันเพลินๆเออมันสนุกดีนี่หว่าเล่นอย่างนี้ดังร้อยสนุกดีดีเลยรู้สึกจับเสียงขึ้นมาเลยในทันใดเลยเอ้ยสนุกเลยไอ้ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วกันเออรู้สึกอับออฟฟิศปังปัง